สวัสดีครับ ชื่อนายอัศวินคงเครือ ชื่อเล่นชื่อหนาวครับ ก็ความรู้สึกที่ได้มาใน 2 วันนี้ที่กิจกรรมเข้าค่ายก็คือตอนแรกเราก็ได้แบบว่ามาพบเจอเพื่อนๆ ได้รู้จักเพื่อนๆหลาย ๆ สาขา เราได้แบบว่าทำความรู้จักและได้รู้จักพอ 2 วันนี้ที่ผ่านมาก็คือ เราได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้ฝึกทักษะความรู้ต่างๆ แล้วก็ได้อยู่กับเพื่อนมากมาย แล้วก็ เราได้ทั้งความรู้จากอาจารย์ แล้วก็ได้ฝึก ในเรื่องต่างๆ ทุกอย่างเลย ก็มีความสุขมากๆเลย เพราะว่าเป็น 2 วันที่สนุกมากๆ อาจารย์ก็น่ารักทุกคนเลย แล้วก็ให้ความรู้ได้อย่างเต็มที่
ประทับใจอะไรในค่ายบ้างคะ
ก็มีกิจกรรมเก็บคะแนนมีแบบว่าให้พวกเราแบบว่าแข่งกันเองเพื่อแย่งชิงความเป็นที่หนึ่งเนาะแล้วก็ยอมกันไม่ได้แล้วก็เลยต้องแบบว่าฝึกเราต้องเอาให้หมด เราต้องเก็บทุกอย่าง
ชอบฐานไหนมากที่สุด
ฐานชอบเป็นฐานที่ 3 ก็คือฐานของแม่จุนแม่ชายที่เข้าไปให้ความรู้เกี่ยวกับอาจารย์ครูเพทายคือหนูได้แบบว่าฝึกภาษาอังกฤษเพราะว่าหนูเป็นคนชอบอังกฤษก็แบบว่าเราได้ฟังเกี่ยวกับแบบประวัติครูเพทายด้วยภาษาอังกฤษมันแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเราว้าวมากๆเลยแบบว่าหูเราแบบ เราก็เข้าใจเหมือนกันนะเนี่ยแล้วแบบมันได้แบบว่าพัฒนาตัวเองและแบบได้แบบเราสู้กับตัวเองว่าแบบเราจะแปลออกไหมเราจะฟังออกไหมมันสนุก ใช่หนูชอบฐานนี้
แล้วคิดว่าจะนำอะไรในค่ายกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าการเรียนบ้างคะ
เราได้รู้จักเพื่อนๆมากมายอยู่แล้ว เราก็สามารถแบบว่า เอ้ยคาบเนี้ยแกว่างไหมแบบพอจะมาช่วยในสิ่งที่เราไม่เข้าใจหรือแบบว่าพากันมาทำสิ่งดีๆแบบว่าสืบต่อแบบมาทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อนคนนี้ว่างตอนนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบชักชวนมาแบบว่าทำกิจกรรมสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนได้อย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ